สวัสดีครับทุกคน นี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย Apple Watch ที่ทุกท่านใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันสี่ ห้า หรือ หก นะครับ ทุกท่านที่ใช้ซีรีส์สามซีรีส์เนี่ยก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์อยู่ฟีเจอร์หนึ่งก็คือชื่อว่า ECG นะครับ คลิปเนี่ยก็จะมานำเสนอว่า ECG คืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ก็ จากที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของแอป ECG บน Apple Watch นั่นเอง ทีนี้หลายท่านอาจจะเคยได้ยิน แต่ว่าไม่ทราบว่า ตัวแอป ECG น่ะคืออะไรหรือ ECG คืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว ECG เนี่ยก็คือการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า EKG ก็ได้นะครับ มันจะเป็นการทดสอบที่จะบันทึกระยะเวลาและกำลังของสัญญาณไฟฟ้าที่ทำให้หัวใจเต้น เมื่อดูที่ ECG เนี่ย แพทย์ก็จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็ตรวจหาความผิดปกติต่างๆได้นะครับ ส่วนวิธีใช้แอป ECG ตัวเนี้ย แอป ECG เนี่ยสามารถบันทึกการเต้น และก็จังหวะการเต้นหัวใจได้โดยการใช้เซ็นเซอร์นะฮะ เซ็นเซอร์วัดหัวใจแบบไฟฟ้าที่มีอยู่ใน Apple Watch Series สี่ Series ห้า แล้วก็ Series หก นั่นเอง อ่าทีนี้เนี่ย ทำไม ถึงต้องใช้แอป ECG นะครับ เพราะว่าแอป ECG เนี่ยมันจะช่วยบันทึกค่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งแสดงคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ทำให้หัวใจของคุณเนี่ย เวลาที่หัวใจเต้นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะคอยติดตามการเต้นของหัวใจเรานะครับ แล้วก็มันจะตรวจสอบคลื่นไฟฟ้าเหล่านี้เพื่อให้เราทราบว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องบนหรือห้องล่างเนี่ยเต้นถูกจังหวะหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ย ส่งหลักฐานข้อมูลของการเต้นหัวใจเนี่ยไปให้แพทย์เพื่อวิเคราะห์ ความผิดปกติของหัวใจได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่ ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ ทำงานหนักหรือว่า จังหวะชีพจรที่เต้นไม่สม่ำเสมอ ทีนี้เนี่ยการทำงานของแอป ECG เนี่ยมันก็จะ ใช้ขั้วไฟฟ้าในผลึกบนฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็รวมถึง Digital Crown ของ Apple ด้วย อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยก็จะเป็นการทำงานเวลาที่เราใช้แอป ECG วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ทีนี้เนี่ย เงื่อนไขของการใช้แอป ECG เนี่ยก็คือเราต้องมี Apple Watch ซีรีส์สี่ ซีรีส์ห้า และซีรีส์หกเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีฟีเจอร์นี้ ทีนี้ ถ้าเกิดทุกท่านที่ซื้อ Apple Watch Series สาม หรือ Apple Watch เอส อี เนี่ยก็จะถูกตัดฟังก์ชัน ECG บนนาฬิกาออกไปด้วยนะครับ ที่เหลือก็คือตัว iPhone ของท่านเนี่ยต้องอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันสิบสี่ เวอร์ชันล่าสุดด้วย แล้วก็ watchOS เจ็ด เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ถึงจะเปิดการใช้งานนี้ เนื่องจากตัวแอป ECG เนี่ยเพิ่งจะเปิดใช้งานในประเทศไทยเมื่อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมกราที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้หลายๆท่านเนี่ย อาจจะรอมา สักพักใหญ่แล้ว ทีนี้ก็จะได้ใช้งานกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการ ดูว่าหรือว่าดูว่าเวลาที่ตัวแอป ECG มันแจ้งเตือนหลังจากที่เราวัดเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าจังหวะชีพจรเราไม่สม่ำเสมอ หรือว่าเรามีจังหวะปกติเนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อเราทำการวัด คลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่านแอป ECG เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะแสดงผลลัพธ์บอกเราตามเมนูภาษานะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็จะเป็นเมนูภาษาไทย มันก็จะบอกว่าเรามีจังหวะไซนัสที่ปกติ หรือว่ามีจังหวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ตรงนี้มันจะมีผลลัพธ์แจ้งที่หน้าจอเลย หลายๆท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแสดงผลการวัดหรือตรวจสอบคลื่นหัวใจเราไม่ได้เนี่ย ก็ให้เราเนี่ย ลองกางแขนลงบนโต๊ะหรือ หรือบนขานะครับ อยู่นั่งอยู่ในท่าที่สบาย แล้วก็ทดลองวัดใหม่ดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าผลลัพธ์เราเนี่ย มันแสดงผลลัพธ์หรือเปล่า แล้วก็เมื่อเราใช้แอป ECG วัดคลื่นหัวใจเป็นเวลาประจำเนี่ย ดูว่ามันสม่ำเสมอไหม มันคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดตรงไหนไหม ถ้า มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยเราก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เราอ่านผลลัพธ์ได้แล้วเนี่ย มันก็จะมีผลลัพธ์ที่เกี่ยวกับภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว จังหวะไซนัส อัตราการเต้นหัวใจต่ำหรือสูงเกินไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ให้ลองใช้งานกันดู ทีนี้ส่วนในที่ส่วนที่ตัวแอป ECG ไม่สามารถสรุปผลได้เนี่ย ก็ จะเป็นพวก สภาพทางสรีระบางประเภท ที่ทำให้ไม่สามารถสร้างสัญญาณหรือ สร้างคลื่นหัวคลื่นไฟฟ้าที่เพียงพอนะครับ มันก็เลยส่งผลต่อการบันทึก แล้วก็ อาจจะเป็น ผู้ป่วยที่ใช้อุปกรณ์คุมจังหวะการเต้นหัวใจพวกนี้ หรือถ้าการบันทึกไม่ดีเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจาก ข้อมือของคุณน่ะชื้น มีน้ำและเหงื่อ พวกนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ายังไงก็ ให้ลองทำการวัดใหม่ แล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่า Apple Watch เนี่ยอยู่ในมือออยู่ในข้อมือที่กำลังดีกำลังพอดีนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยใช้ วิธีการเดียวกันกับตอนวัดอัตราการเต้นหัวใจปกตินี่แหละครับ สิ่งที่ควรทราบก็คือแอป ECG เนี่ยจะไม่สามารถตรวจจับหัวใจวายได้นะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยเคยมีอาการเจ็บ หรือ แน่นหน้าอกมาก่อน อาการที่คุณคิดว่าคุณเนี่ยเป็นหัวใจวายเนี่ย ให้เราติดต่อหาผู้ช่วยเหลือทันทีนะครับ ก็ถ้าใคร กังวลหรือว่า มีข้อสงสัยที่เกี่ยวกับตัวการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยก็ อย่านิ่งนอนใจ นะฮะ ทีนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามในแอป ECG เนี่ยมันก็ไม่สามารถตรวจจับ ภาวะที่เกี่ยวกับหัวใจอื่นๆได้นะครับ ความดันโลหิตก็ตรวจจับไม่ได้นะฮะจุดประสงค์ไม่ใช่ตรงนี้คอเลสเตอรอลสูงหัวใจผิดจังหวะรูปแบบอื่นก็ไม่สามารถตรวจจับได้ ภาวะเลือดแข็งเป็นลิ่มหรือโรคหลอดเลือดในสมองก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้ารู้สึกไม่สบาย หรือ รู้สึกไม่ดีที่เกี่ยวกับหัวใจหรือว่าสภาวะ การป่วยของแต่ละคนเนี่ย ก็ไม่สามารถใช้ ตัวแอป ECG บนนาฬิกาเพื่อมาวินิจฉัยตัวโรคได้นะครับ ก็เอาเป็นว่า จุดประสงค์ของแอป ECG คร่าวๆสั้นๆแค่นี้ก่อนละกันครับ ก็เตรียมพบกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ